วันนี้อายุ 50 ปีแล้วมีเงินทุนอยู่ 100,000 บาท แล้วแบบนี้คุณจะสามารถเกษียณได้หรือเปล่า ที่สำคัญไปกว่าตอนเกษียณจะมีเงินอยู่เท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้นมีเพื่อนๆพี่ๆถามกันเข้ามานะครับตามคอมเมนต์นี้ที่ผมแปะเอาไว้ด้านบนเลยนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยเรามีเงินลงทุนเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะครับและที่สำคัญคือเราสามารถลงทุนอย่างต่อเนื่องได้อีกเดือนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลาอีก 15 ปีเพราะตอนนี้เนี่ยอายุ 50 ปีแล้วนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าพี่เขาจะอายุ 65 ปีเนาะและที่สำคัญคือเขาตั้งใจว่าเขาจะลงทุนด้วยเงินตรงนี้เพื่อให้ยามเกษียณของเขาเนี่ยในวันที่เขาไม่สามารถทำงานได้แล้วเนี่ยเขามีเงินไว้ใช้สัก 300 บาทต่อวัน วันนี้เขาจะมีเงินที่บั้นปลายอยู่ที่เท่าไหร่แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่าต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าอายุของคุณ 65 ปีหลายต่อหลายคนคุณอาจจะคาดหวังการเกษียณแล้วโดยที่คุณเนี่ยยังมีเงินทุนคุณยังสามารถมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งนี้ว่าที่เขาจะสามารถรอดไปได้หรือเปล่านะครับก็ลองมาฟังกันดูนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับผมอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor ผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนว่าเดือนมีนาคมที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับผมกำลังจะทำคลาสหนึ่งที่สำคัญที่สุดครับไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยเช่นเดียวกันคุณสามารถเข้ามาร่วมกันได้ฟรีเลยนะครับโดยคลาสนี้จะเป็นคลาสลักษณะแบบ group meeting กันนะครับซึ่งผมจะเป็นคนให้คำแนะนำหรือทำการ consult ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เข้ามาในคลาสด้วยและที่สำคัญที่สุดครับในคลาสนี้จะเน้นไปที่เรื่องของการเงินกับการลงทุนนะครับโดยเราจะเรียนกันประมาณ3ครั้งนะครับในช่วง1เดือนหลักๆก็คือต้นเดือนกลางเดือนแล้วก็สิ้นเดือนนั่นเองนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเข้าร่วมแบบที่ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับคุณสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า mini inv นั่นเองนะครับและผมบอกเลยนะครับว่าคนที่ผ่านคลาสนี้และเอาแนวคิดไปปรับใช้ได้มีมาแล้วนะครับและเขาเนี่ยลุยอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่เขาเรียนรู้ไปเนี่ยตีระยะเวลาประมาณ3เดือนนะครับแต่มีบางคนนะครับที่เอาแนวคิดต่างๆที่ผมให้คำแนะนำไปปรับใช้ในชีวิตของเขาจนเขามีอิสรภาพทางการเงินได้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแค่3เดือนเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนครับที่อยากจะมีชีวิตที่เรียกได้ว่าเข้าใกล้คำว่าอิสรภาพทางการเงิน หรือมีการเงินที่ดีขึ้น หรือมีการลงทุนที่ดีขึ้น คุณสามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมพูดถึงได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับพิมพ์ mini INV ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันในคลาสนะครับ แล้วสำหรับวันนี้อย่างที่ได้พูดไปนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนที่ถามกันเข้ามาเนี่ยความตั้งใจที่ผมสัมผัสได้คือเขาอยากจะเกษียณให้ได้นะครับ และที่สำคัญเขาก็อยากรู้ด้วยเช่นเดียวกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาจะมีเงินอยู่หรือเปล่าที่บั้นปลายนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมมองเห็นมันคืออะไรยังไงนะครับ ลองไปดูรายละเอียดกันเลย
โอเค แล้วอย่างที่ได้บอกเมื่อตอนต้นคลิปนะครับว่ามีคำถามที่ถามกันเข้ามานะครับ ช่องคอมเมนต์นะครับตามที่ผมแปะเอาไว้ให้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เขาคอมเมนต์เข้ามาว่าวันนี้ถ้าผมอายุ 50 เนี่ยแล้วถ้าเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะครับแต่เขามีเงินที่จะลงทุนได้เดือนละ 5,000 บาท ผมไม่มีหนี้สินแต่ผมจะซื้อหุ้นที่ปันผลถึง 4-7% พูดง่ายคือจ่ายปันผลในระดับ 4-7% นะครับผมคิดว่าจะเอาปันผลเฉลี่ยใช้ตอนผมทำงานไม่ไหววันละ 300 บาทนะครับอีก 15 ปีข้างหน้า ตัวของเขาเนี่ยจะมีเงินในพอร์ตหุ้นอยู่เท่าไหร่นะครับซึ่งแน่นอนครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมตั้งต้นอย่างที่บอกนะว่าวันนี้เนี่ยเป็นปีแรกเลยนะพี่เขาอายุที่ 50 ปีนะครับเขามีเงินทุนเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะครับในขณะที่เป้าหมายของเขาเนี่ยในวันที่เขาตั้งใจว่าเขาจะเกษียณอายุเนาะแล้วทำงานไม่ไหวแล้วเนี่ยเขาอยากมีเงินไว้ใช้วันละ 300 บาท ถ้าเราคูณ 30 วันจะตกที่ 9,000 บาท ตรงนี้นี่คือต่อเดือนนะครับนั่นหมายความว่า 1 ปีเนี่ยเขาจะต้องมีเงิน 108,000 บาท ซึ่งตรงนี้คือส่วนของเป้าหมายของพี่เขานั่นเองนะครับและแน่นอนครับจากตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าพี่เขาตั้งใจจะเอาเงินไปลงทุนในหุ้นที่ให้ได้ปันผลนะครับระดับที่เขาตั้งใจไว้จะอยู่ตั้งแต่ 4-7% นะครับผมเลยทำเลนส์ออกมาเลยครับ 4% 5% 6% 7% ให้ได้เห็นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าลงทุนปีแรกที่ 100,000 บาทนะครับสมมติปีแรกเนี่ยพี่เขาตั้งต้นที่ 100,000 บาทเพียวๆเลยนะครับไม่ได้ใส่เงินเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับเราจะพบเจอนะครับว่าพี่เขาจะกลายเป็นมีเงินนะครับ 104,000 บาทในตอนที่ได้ปันผล 4% นะครับ 5% ก็กลายเป็น 105,000 บาท 6% ก็เป็น 106,000 บาท 7% ก็เป็น 107,000 บาท จากนั้นเนี่ยผมมาทำต่อในปีที่ 2 แต่ปีที่2เนี่ยจะเห็นว่าโจทย์มีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับพี่เขาบอกว่าเขาสามารถลงทุนได้เดือนละ 5,000 บาท จะเห็นว่าปีแรกเนี่ยผมเจตนาไม่ใส่นะถือว่าตั้งต้นด้วย 100,000 บาท ทั้งที่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดใส่เข้าไปอาจจะเยอะขึ้นกว่านี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ผมตัดสินใจมาใส่ปีที่ 2 เดือนละ 5,000 บาทเข้าไป จะกลายเป็นว่าปีที่2เนี่ยเงินของเขาจะเติบโตขึ้นนะครับถ้าเขาสามารถสร้างปันผลระดับนี้เกิดขึ้นได้นะครับปีที่3เนี่ยก็จะกลายเป็นเงินของเขาโตขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับโดยที่เขาเนี่ยใส่เงินเพิ่มเข้าไปอีกประมาณเดือนละ 5,000 บาทนะครับ1ปีก็จะตก 60,000 บาทนั่นเองนะครับปีที่4นะครับก็จะเกิดลักษณะแบบเดียวกัน จะเห็นว่าถ้าเขาสามารถทำอย่างนี้ได้อย่างต่อเนื่อง และเขาก็เอาเงินปันผลมาใส่ลงทุนไม่ได้เอาไปใช้ทันทีนะครับสิ่งที่จะตามมาคือจะเห็นว่าเงินทุนของเขาจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆนะครับซึ่งเราลองมาดูกันนะว่าถ้าเขาทำจนถึงอายุ 65 ปีนะครับประมาณ 15 ปีต่อจากนี้เนาะซึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณจะเห็นว่าผมก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับใส่สูตรทุกอย่างเรียบร้อยออกมามันจะคำนวณเงินออกมาครับเขาใช้ระยะเวลาประมาณ 15-16 ปีนะผมเริ่มนับตั้งแต่ตอนอายุ 50 เริ่มลงทุนเลยนะครับซึ่งสิ่งที่ตามมาคือตอนอายุ 65 ปีของเขาครับผ่านไปประมาณ 15 ปีเนาะเราจะพบเจอนะครับว่าถ้าเขาได้ปันผล 4% มาโดยตลอดนะครับบั้นปลายในตอนอายุ 65 ของเขาจะมีเงินอยู่ประมาณ 1,400,000 นะครับในขณะที่ถ้าเกิดได้ปันผล 5% นะครับเขาจะมีเงินอยู่ที่บั้นปลายประมาณ 1,570,000 โดยประมาณนะครับถ้าได้ปันผล 6% นะครับเขาจะมีเงินที่บั้นปลายตอนอายุ 65 ที่ 1,730,000 โดยประมาณและถ้าได้ปันผลที่ 7% นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะมีเงินบั้นปลายที่ 1,900,000 บาทโดยประมาณซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้ผมทำให้เห็นเพื่อให้พี่เขาเนี่ยได้เห็นว่าอ๋อถ้าเขาทำระดับนี้ได้เขาจะมีเงินทุนอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่สำหรับผมผมกลับมองว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่าคือตอนอายุ 65 เนี่ยเขาจะสามารถมีเงินเกษียณที่ตอบโจทย์เป้าหมายสีส้มตรงนี้ของเขาได้หรือเปล่าซึ่งผมก็ได้คำนวณเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ passive income นะครับที่ได้มาต่อปีนะครับเราจะพบเจอนะครับว่านี่ครับถ้าเกิดว่าเขาได้ปันผลระดับ 4% นะครับย้ำว่า 4% นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของพี่เขาคือเขาจะมีเงินปันผลเข้ามาประมาณ 57,000 บาทนะครับถ้าได้ปันผล 5% เนี่ยจะมี 78,000 บาทโดยตรงนี้เราคำนวณนะครับจากปี 65 แล้วก็ยังลงทุนต่อนะไม่ได้เอาเงินออกมานะครับก็คือตอนที่อายุ 65 แล้วเนี่ยยังใช้เงินก้อนนี้ลงทุนต่อเนื่องแล้วก็ปล่อยให้เงินมันไหลในแบบของมันแล้วเราก็จะเอาเงินมาใช้จ่ายกันต่อไปนะครับพอปันผลที่ 6% เนี่ยจะเห็นว่าพี่เขาได้ 104,000 บาทแต่คุณจะเห็นว่าตัวเลขเป้าของเราคือ 108,000 บาทนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาต้องได้ปันผลระดับ 7% เท่านั้นครับถึงจะได้ 133,000 บาทนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะเห็นว่ามีแค่ตัวเลขนี้ตัวเดียวเท่านั้นครับคือที่ปันผลระดับ 7% เท่านั้นครับที่เขาถึงจะสามารถเกษียณอายุตามเป้าหมายที่เขาตั้งใจได้บางคนบอกเอาแล้ว 6% ไม่ได้หรอคุณจะเห็นว่า 6% ตัวเลขมันยังขาดอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดพี่เขาสามารถใช้จ่ายอย่างประหยัดมากกว่านี้ได้สิ่งที่ตามมาคือมันก็ยังพอ play safe กับตัวพี่เขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันตรงนี้ผมคำนวณเป็นต่อวันให้เลยนะครับว่าต่อวันเนี่ยอันนี้ผมหาร 365 วันนะครับพี่เขาจะมีเงินอยู่ประมาณ157 บาทไว้ใช้ต่อวันนะครับถ้าปันผล 5% จะมีอยู่ประมาณ216 บาทปันผล 6% เนี่ยยังขาดอยู่นิดนึงครับคือ285 บาทแต่ถ้าเขาประหยัดอย่างที่ผมบอกไงเขาก็จะสามารถอยู่รอดได้นะครับและที่ 7% จะมีอยู่ประมาณ366 บาทซึ่งอย่างที่ผมได้พูดไปว่าดูเหมือนว่าตัวเลขที่ตอบโจทย์เนี่ยแน่ๆนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 7% เท่านั้นนะครับและบั้นปลายชีวิตถ้าเขายังทำสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เขาจะมีเงินอยู่ประมาณ 1.9 ล้านตีเลขกลมๆคือประมาณ2 ล้านนั่นเองนะครับซึ่งบางคนเนี่ยคุณอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยมันมีวิธีที่แบบจะทำให้ฉันรู้ตั้งแต่ต้นได้เลยไหมว่าฉันจะสามารถเกษียณอายุได้หรือเปล่าก็ต้องบอกคุณนะว่าผมได้ทำการคำนวณไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่านี่ครับถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะต้องมีเงินทุนสักประมาณเท่าไหร่ที่ปันผล 4% นะครับจะเห็นว่าคุณจะต้องมีเงินทุนสักประมาณ 2,700,000 บาทโดยประมาณอันนี้ยังไม่นับแบบหักภาษี 10% จากปันผลด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่ 5% เนี่ยคุณจะต้องมีเงินทุนอยู่ประมาณ 2,160,000 บาท และที่ 6% ครับคุณจะต้องมีเงินทุนอยู่ประมาณ 1,800,000 บาทนะครับในขณะที่ 7% ครับคุณจะต้องมีเงินทุนอยู่ประมาณ 1,500,000 บาท คุณจะพบเจอว่าตัวเลข 4% 2 ล้าน7นะครับถ้าคุณมาดูจริงๆเรามีแค่1.4 ล้านมันยังขาดอยู่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับในขณะที่ตัวเลข 5% คุณต้องมีเงินทุน 2,160,000 บาท ในขณะที่ตรงนี้มีแค่ 1,570,000 เลยไม่สามารถตอบโจทย์ได้ ในขณะที่ 6% เนี่ยต้องมี1.8 ล้านนี่ยังขาดนิดเดียวเองนะเห็นไหมมันเลยกลายเป็นว่าต่อวันของพี่เขาก็ขาดอยู่นิดหน่อย ในขณะที่ตรง 7% เนี่ยต้องมี 1,540,000 แต่พี่เขามี 1.9 ล้านแล้วไงมันเลยสามารถตอบโจทย์เป้าหมายได้นั่นเองนะครับก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้ที่ผมแชร์และแบ่งปันไปปรับใช้ในชีวิตกันดูก็แล้วกันนะครับผม
มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่ที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้เห็นข้อมูลที่ผมได้แชร์และแบ่งปันนะครับเราจะพบเจอว่าจากสิ่งที่พี่เขาคิดเอาไว้คือเขาอยากจะลงทุนและให้ได้เงินปันผลเกิดขึ้นเนาะซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่จะตามมาคือมันมีโอกาสที่เขาจะเกษียณอายุตามที่เขาต้องการได้แล้วก็มีโอกาสด้วยเช่นเดียวกันที่เขาอาจจะไม่สามารถเกษียณได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งสิ่งที่สำคัญมันจะตรงกับหัวใจหลักที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆนะว่าวันนี้เนี่ยการที่คุณจะสามารถเกษียณได้ในโลกของการลงทุนสิ่งที่สำคัญมันมี3ปัจจัยห้ามลืมโดยเด็ดขาดนั่นคือเรื่องของเงินทุน2ครับเรื่องของความสามารถที่คุณตั้งใจจะทำให้มันเกิดขึ้นนะนั่นคือผลตอบแทนและสุดท้ายคือเรื่องของระยะเวลานั่นเองซึ่งถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาเลยในเคสของพี่เขาจะถือว่าทั้ง3อย่างนี้ถือว่าไม่ได้สูงสักเท่าไหร่เนาะแต่อย่างน้อยเขายังมีโอกาสเกษียณดังนั้นผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะว่าถ้าพี่เขาเนี่ยเริ่มคิดแนวคิดแบบนี้แล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้คุณก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เขาด้วยเช่นเดียวกันครับให้สามารถทำให้ตัวเองเกษียณในวันสุดท้ายของชีวิตได้อย่างมีคุณภาพนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมผ่านการกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะฝากเลยนะฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะเพื่อทำให้ช่อง Ball Happiness Investor มีผู้ติดตาม 10,000 Subscribe โดยเร็ววันนะวันที่ถึง 10,000 Subscribe แล้วผมบอกเลยนะว่าวันนั้นผมจะมอบของขวัญที่เชื่อว่ามันสำคัญสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในช่องทาง YouTube ตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามกันทุกๆคนเลยนะครับบ๊ายบายครับผม